กราบสวัสดีครับผม พบกับผมออฟเช่นเคยในรายการมือใหม่แกะกล่อง รายการที่จะมารีวิว ของเล่นของสะสมหลากหลายชนิดนะครับ และสำหรับของเล่นของสะสมที่ผมจะนำมารีวิวในคลิปนี้ก็อยู่ตรงหน้านี้แล้วนะครับผมกับเจ้า Hot Toys Spider-Man Homemade Suit MMS 414 หรือว่า Movie Masterpiece Series ตัวที่ 414 จากภาพยนตร์เรื่อง Spider-Man ภาค Homecoming นั่นเองนะครับผม ตัวนี้นะครับจะเป็นเวอร์ชันที่ผลิตในปี 2017 ก็จะถือว่าเป็นเวอร์ชันเก่าแล้วนะครับ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยเขาจะมีตัว Homemade Suit ที่เป็นของภาค Far From Home มาแล้วนะครับผม ส่วนราคา Pre-order ของเจ้าตัวนี้นะครับ อันนี้ต้องขอบอกตามตรงนะครับ ผมจำแบบเป๊ะๆไม่ได้นะครับ แต่ว่าจำได้ว่ามันจะอยู่ที่ช่วงราวๆ 6,000 ปลายๆไปจนถึง 7,000 ต้นๆ จะอยู่ที่ราวๆนี้นะครับสำหรับราคา Pre-order นะครับ เอาละฮะ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตนะครับ พาทุกคนไปดูเจาะลึกกันที่ packaging ของเจ้าตัวนี้กันก่อนนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันได้เลย ครับผม ในส่วนของ packaging นะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม จะมีเจ้า Spider-Man Homemade Suit อยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับ และพื้นหลังก็จะเป็นลายแมงมุมแบบนี้นะครับผม กล่องนะครับจะคุมโทนหลักๆนะครับด้วยสีแดงและก็สีฟ้าอ่อนในโทนพาสเทลนะครับ และก็จะมีโลโก้ Spider-Man Homecoming อยู่ตรงนี้นะครับผม ส่วนด้านข้างนะครับ นี่เลย ก็จะอารมณ์ประมาณคล้ายๆกับด้านหน้านะครับ ยังคุมโทนสีเหมือนเดิมนะครับผม เป็นเหมือนกันเลยทั้งสองข้างนะครับ นี่เลย ส่วนด้านหลังนะครับ นี่จะเป็นแบบนี้นะครับ สีแดงล้วนนะครับ จะเป็นรูปร่างหน้าตาของเจ้า Spider-Man ในชุด Homemade Suit นะครับ ซึ่งถือว่าน่ารักมากเลยทีเดียวนะครับผม แล้วก็ส่วนบนของกล่องนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นโลโก้หนัง Spider-Man Homecoming นะครับ ทั้งบนทั้งล่างเนี่ยดีไซน์จะแบบเดียวกันนะครับผม ทีนี้ต่อมานะครับผมจะขออนุญาตนะครับ เปิดกล่องให้ดูนะครับ มาดูกันว่าเจ้าตัวนี้จะใช้วิธีการเปิดกล่องแบบยังไงนะครับผม นี่เลย เดี๋ยวผมเอียงด้านข้างให้ดูนะครับ ให้เอื้อมเปิดตรงนี้นะครับผม ปึ๊บ มันจะดูดติดด้วยระบบแม่เหล็กตรงนี้นะครับผม ฟืบ พอเปิดออกมานะครับ ข้างในก็จะประมาณนี้นะครับผม ตรงนี้เนี่ยจะเป็นรายชื่อทีมงานนะครับ แล้วก็พื้นหลังก็จะมาในโทนสีฟ้าอ่อนเหมือนเดิมนะครับผม ส่วนตรงนี้จะเป็น Window Box นะครับ จะเป็นในส่วนของพลาสติกใสที่มองให้เห็นตัว Action Figure และ Accessory ที่อยู่ด้านในนะครับผม เอาละฮะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับ ไปแกะกล่องนะครับ มาดู Action Figure และก็ Accessory ไปพร้อมๆกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันได้เลยครับผม ก่อนที่จะเล่นฟิกเกอร์ทุกครั้งนะครับผมโปรดอ่านคู่มือก่อนนะครับเพราะว่าฟิกเกอร์แต่ละตัวจะมีข้อควรระวังที่ไม่เหมือนกันนะครับผมชเวบนี่ครับผม Spider-Man Homemade Suit ได้อยู่ตรงหน้าทุกคนแล้วนะครับดีไซน์เนี่ยถือว่าค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนะครับผมก็คือโทนหลักๆนะครับก็จะเหมือนชุด Spider-Man ทั่วไปที่จะเน้นโทนสีฟ้าและก็สีแดงนะครับผมการตัดเย็บของชิ้นงานนี้ค่อนข้างลงตัวนะครับผมเดี๋ยวผมจะหมุนให้ดูรอบตัวนะครับ นี่เลย ชึบ ชุดมันก็คือจะดู homemade จริงจังมากเลยนะครับคือดูแบบบ้านๆเลยนะครับ นี่เลยแล้วก็วัสดุชุดนะครับเดี๋ยวให้ดูทั้งตัวนะครับสังเกตดูว่าจะเป็นผ้าหมดเลยนะครับผมแล้วก็ hood ตรงนี้นะครับสามารถเปิดออกได้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดออกให้ดู ชึบนี่ฟึบว้าเป็นไงล่ะเฟี้ยวไหมเฟี้ยวไหม นี่แล้วก็จริงๆนะครับซิปตรงนี้ก็รูดได้ด้วยนะครับผมแต่ผมจะแนะนำอย่างหนึ่งสำหรับใครที่เป็นคนมือหนักคล้ายๆกับผมนะไม่ควรเล่นซิปนี้บ่อยนะครับเพราะว่าซิปเนี่ยมันถูกย่อส่วนลงมาเหลือแค่1:6นะครับและแรงคนเนี่ยมันอาจจะทำให้ซิปหักได้นะครับผมแต่จริงๆมันรูดได้นะแต่ว่าต้องระมัดระวังหน่อยนะครับผมทีนี้นะครับพอชุดมันเป็นผ้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบจุดขยับกันดีกว่าว่ามันขยับได้มากน้อยแค่ไหนนะครับผมเริ่มจากตรงแขนก่อนเลยนะครับ นี่เลยตามมาตรฐาน body ทั่วไปนะครับที่จะยกแขนได้ประมาณนี้ชุดไม่มีการรั้งใดๆทั้งสิ้นนะครับผมและทีนี้นะครับเดี๋ยวมาพับข้อศอกกัน นี่ครับผมเป็นไงเต็มที่นะครับสามารถพับข้อศอกได้แนบชิดเลยนะครับผม ทีนี้นะครับเรื่องตรงข้อมือล่ะข้อมือเนี่ยผมว่าไม่น่ามีปัญหานะครับ เนี่ยมันน่าจะหมุนได้ปกติเลยเห็นไหม ปกติเลยนะ นี่ โอเคนะครับผม และต่อมานะครับเดี๋ยวมาดูกันที่จุดขยับในส่วนหัวนะครับ นี่หมุนซ้ายหมุนขวาครับ สบายๆนะครับผมก้มหน่อยนะฮะ ก้มได้ประมาณหนึ่งนะครับผมเงยหน่อยนะฮะ เงยจะได้มากกว่าก้มนะครับผมเงยเนี่ยจะไปได้แบบเนี่ยเลยค่อนข้างเยอะนะครับแต่ก้มเนี่ยจะได้อยู่ประมาณหนึ่งนะครับ ถ้าสมมุติว่ายืนตรงอย่างนี้นะก้มเนี่ยมันจะได้ประมาณนี้แต่เงยเนี่ยคือแบบขึ้นไปสุดมากเลยนะฮะ ก็ถือว่าดีนะถือว่าดีไม่แย่นะครับผม และทีนี้นะครับเดี๋ยวมาดูจุดขยับในตัว body กันบ้างนะครับผม เดี๋ยวมาเริ่มจากการบิดนะครับบิดเอวซ้ายขวาก่อนฟึบ สบายๆนะครับผมแล้วก็ก้มนะครับ ab crunch นะครับ โอ้ค่อนข้างแน่นนะฮะค่อนข้างแน่นเหมือนชุดตรงนี้มันจะหนาหน่อยนะครับ แต่ก็โอเคนะครับไม่แย่ไม่แย่ ได้อยู่นะครับ ทีนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูจุดขยับตรงขากันบ้างนะครับนี่เลยเดี๋ยวยกขึ้นมาแบบนี้นะฮะ ลองกางออกดู โห ถ้าได้ประมาณนี้เป้าจะรั้งแล้วนะครับ โหกางได้เยอะมากๆเลยนะครับ ตัวนี้เล่นมันแน่นอนผมบอกเลย ชึบและทีนี้นะครับมางอเข่า นี่เป็นไง เป็นไงฮะทุกคน สบายๆนะครับ เตะขาไปข้างหน้าด้วยอะ ลองเตะขาดู โหยชุดไม่ล้างเลยฮะชุดไม่ล้างเลยสามารถขยับได้ค่อนข้างอิสระเลยทีเดียวนะครับผมทีนี้ก็ตรงข้อเท้านะครับก็ถือว่าขยับได้ตามมาตรฐานนะครับแต่จุดที่จะน่าเสียดายก็คือตรงปลายเท้าของตัวนี้เนี่ยจะไม่มีจุดขยับมาให้เหมือนกับชุด Spider-Man ชุดอื่นๆนะครับผมก็คือจะเป็นแข็งๆแบบนี้เลยนะครับเนื่องจากวัสดุเขาจะเป็นพลาสติกนะครับผม ทีนี้นะครับมันมีจุดน่าสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือตรงลูกตาของเขานะครับสามารถถอดเปลี่ยนได้ด้วยนะครับผมแต่ว่าการถอดเปลี่ยนเนี่ยเขาจะเป็นการเหมือนกับว่าถอดจุกออกนะครับมันจะมีเดือยให้เสียบเข้าไปนะครับมันจะไม่ใช่ระบบแม่เหล็กเหมือนตาของ Spider-Man ตัวอื่นๆแล้วก็ตัว Far From Home Homemade Suit ที่เขาจะเปลี่ยนเป็นระบบแม่เหล็กแล้วนะครับผมอันนี้จะเป็นแบบเสียบเข้าไปดั้งเดิมอยู่นะครับผมเอาละฮะเดี๋ยวทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับไปดู Accessory ทั้งหมดที่เขามีนะครับผมถ้าพร้อมแล้วไปดูกันได้เลยครับผม มาต่อกันในส่วนของ Accessory สำหรับเจ้า Spider-Man Homemade Suit ในภาค Homecoming กันนะครับผมสำหรับของนี่ดูโดยรวมก็ไม่ได้เยอะมากมายนะครับแล้วก็ผมเนี่ยซื้อแบบมือสองมาทำให้ขาดของบางชิ้นไปนะครับเดี๋ยวผมจะมาระบุนะครับว่ามีอะไรที่ขาดหายไปบ้างนะครับผมหลักๆนะครับผมนี่เลยให้ทุกคนดูที่มือก่อนนะครับ มืออันนี้เนี่ยถ้าตามจริงนะครับมันจะมีมือคล้ายๆแบบนี้นะครับจะเป็นกำหลวมกว่านี้หน่อยอีกข้างหนึ่งนะครับก็คืออันนี้ขาดมือ1ชิ้นนะครับผม ส่วนตาอันนี้ก็คือจะครบๆก็คือถ้าไม่นับกับที่ติดมากับตัวฟิกเกอร์อยู่แล้วก็จะมีมาให้เปลี่ยนอีก2คู่นะครับจะมีตาลีลีและก็ตาโตๆนะครับผม แล้วก็ใยนะครับอันนี้ ใยก็จะมีหลากหลายรูปแบบเลยนะครับก็จะมีทั้งแบบสั้น2เส้นนะครับแล้วก็แบบยาว2เส้นแล้วก็แบบที่เอาไว้โหนนะครับที่จะยาวกว่าเขาเพื่อนเลยอยู่เส้นหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีบานออกอยู่ชิ้นหนึ่งนะครับซึ่งบานออกเนี่ยตามคู่มือเขาระบุไว้ว่าให้เล่นกับตัวเส้นยาว2เส้นนี้เท่านั้นนะครับผมและต่อมานะครับ จอยสำรองโดยปกติ Hot Toys มักจะให้มาอยู่2จอยนะครับอันนี้เหลืออยู่แค่จอยเดียวนะครับ แล้วก็ ตัวหนีบนะครับ อันนี้ตัวหนีบฟิกเกอร์ อันนี้จะเป็นเสาค้ำแบบ Dynamic Figure Stand นะครับ สามารถดัดงอได้ แล้วก็ตัวฐานนะครับที่ต้องขอบอกเลยฮะว่าสวยมากๆนะครับ เป็นฐานทรงมาตรฐานนะครับ สกรีนเนี่ยเห็นไหมลายดีเลยนะครับ แล้วก็แน่นอนความเจ๋งของงานในยุคก่อนนะครับ ก็คือเพลทชื่อจะเป็นเพลทชื่อสีเงินสวยงามแบบนี้เลยนะครับ ถ้ามาเป็น Hot Toys ในยุคหลังๆเนี่ยหรือว่าลายของ Far From Home เองก็ตามนะครับ ตัวเพลทชื่อสีเงินได้ถูกถอดออกไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ และก็สำหรับ accessory ที่ไม่มีอยู่ในนี้นะครับผมนั่นก็คือ Head Sculpt ของ Tom Holland นะครับ ส่วนหัวกับส่วนคอ แล้วก็ตัวหน้ากากที่เอาไว้ให้ถือนะครับผม หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับผม accessory ไม่ได้มีเยอะชิ้นอะไรนะครับ ก็คือต่อให้ของครบๆก็ตามก็จะมีเพิ่มมาแค่ไม่กี่อย่างนะครับ อย่างที่ผมบอกไป แต่ถ้าให้เทียบกับราคา pre ณตอนนั้นเนี่ยถือว่าโอเคมากๆเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับของเด็ดๆเนี่ยเขาจะเอาไปกองให้กับตัวชุดปกติในเวอร์ชัน Deluxe ทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นชุด secondary ชุดสำรองนะครับ ไม่ใช่ชุดหลัก Accessory เขาก็เลยให้มาประมาณนี้อย่างที่เห็นนะครับ เอาละฮะ เดี๋ยวตรงนี้ผมจะพาทุกคนนะครับ ไปพบกับการสรุปนะครับว่าผมชอบหรือไม่ชอบอะไรในฟิกเกอร์ตัวนี้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันได้เลยครับผม เอาละครับผมเข้าสู่ช่วงสรุปกันนะครับสำหรับเจ้า Hot Toys Spider-Man Homemade Suit ตัวนี้นะครับผมต้องขอบอกว่าประทับใจมากถึงมากที่สุดเลยนะครับ เป็นฟิกเกอร์ที่เล่นสนุก รายละเอียดชุดดีและชุดทนทานมากนะครับผมคือตัวนี้เนี่ยผมค่อนข้างมั่นใจได้เลยว่าอยู่กับเราไปยาวๆแน่นอนนะครับ Accessory อาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับ และด้วยความที่ผมซื้อแบบมือ2เนี่ยก็จะขาด Accessory บางชิ้นไป แลกมากับการที่ได้ของมาในราคาที่ค่อนข้างถูกนะครับผม ตัวนี้นะครับถ้าของแบบครบๆนะครับ ราคาตลาดเนี่ยต้องขอบอกก่อนเลยว่า ไม่ค่อยลงเท่าไหร่ นะครับ แทบไม่ลงเลยนะครับ อาจจะลงจากช่วง peak มาบ้าง แต่ก็ไม่ได้ลงต่ำกว่า pre นะครับ เท่าที่เห็นนะครับ รู้สึกว่า จะอยู่ที่ 7,500 ถึง 8,500 ทั้งนั้นเลยนะครับผม แล้วก็ข้อดีของตัวนี้ถ้าได้ของครบๆนะครับ ก็คือจะมีหัวคนที่เป็นหัวทอมฮอลแลนด์ในเวอร์ชันที่โชกเลือดด้วยนะครับผม ซึ่งตัวนี้เนี่ยผมมองเลยว่า perfect มากๆนะครับผม แม้ว่าผมจะได้ของไม่ครบมานะครับ แต่ผมก็พึงพอใจเพราะว่าจุดประสงค์ของผมเนี่ยผมต้องการเอาแค่ตัวมันมาเล่นอยู่แล้วนะครับ ส่วนหัวเนี่ยผมจะเอาหัวของตัว Upgrade Suit ที่เป็นของเวอร์ชัน Far From Home เนี่ยมาเล่นแทนนะครับผม เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวทุกคนจะได้มาชมกันว่ามันเป็นยังไงนะครับผม ตัวนี้ จะมีอะไรให้วิจารณ์อีกไหมเอาจริงๆไม่มีแล้วนะต้องบอกก่อนเลยว่าข้อเสียตัวนี้เนี่ยมีน้อยมากนะครับผมมีน้อยมากเลยจะมีจุดที่ผมติหนักๆเลยแค่อย่างเดียวก็คือจุดขยับตรงปลายเท้านะครับผมเพราะว่ามันจะเป็นจุดเด่นของพวก Spider-Man เลยที่จะทำให้ position ต่างๆในการยืนหรือการจัดท่าเนี่ยมันดูธรรมชาติมากขึ้นแต่ถ้าถามว่าผมติดไหมก็ไม่ได้ติดหนักมากนะครับผมก็คือโดยรวมเนี่ยให้อยู่ในเกณฑ์ดีถึงดีมากเลยทีเดียวสำหรับตัวนี้นะครับผมเอาละก็หวังว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักสะสมนะครับผมจะชื่นชอบการรีวิวของผมและก็ชื่นชอบฟิกเกอร์ตัวนี้กันนะครับผมก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ฝากกดแชร์แฟนเพจ Facebook และก็ช่อง YouTube มือใหม่หัดแกะกล่องนะครับใช้ชื่อเดียวกันเลยนะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับเดี๋ยวหลังจากที่ผมพูดจบนะครับผมจะขออนุญาตเอาเจ้าตัวนี้เนี่ยไปถ่ายรูปสวยๆนะครับผมจัดท่าสวยๆแล้วก็ชมกับเพลงเพราะๆนะครับผมเดี๋ยวพร้อมแล้วไปดูกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย